สวัสดีพี่น้อง พบกันอีกแล้วใน Free Fire เจอกันในเกม ก็ตกปพอพอพอไม่มีอะไร ใครบอกให้กดสามสี่วันเนี้ย สามสี่เราจะได้ไหมล่ะเพื่อน ฮะ หมดแรงไหมเฮ้ย เพื่อนเชิญใครมาไม่รู้นะครับ
พี่มีอะไรจะบอกเลยอ่ะ พี่มีการบ้านโคตรเยอะเลย
สีว่ะ
ผมก็เหมือนกัน
ใช่พี่จะบอกว่า
มันกลายเป็นสี
เทอมเนี้ยพี่ลงเรียนหกวิชาใช่ปะ
ดับรถ
หกวิชาคือพี่อ่ะ หกวิชาเนี้ยคือ พี่นี่คือ สอบผ่านแค่ ห้าวิชาเหลือวิชาหนึ่ง
ไม่รู้ธรรมดาหรือจัดอันดับนะ ไม่ออก อะไรอ่ะเป็นกล่องเหรอ
First blood. Double kill.
ไปแบบเถื่อนๆพี่น้อง ตอนแรกก็จัดกันเองมาแล้ว ไม่ โอ้จะไม่หันมาแอก แอกว่ะ ดีเซิร์ตดีเซิร์ตออน ไม่ได้ไม่ใช่เพราะอะไรไม่มีเงินเติม ต้องมาแอบที่ตรงนี้เว้ย ต้องมีคนวิ่งขึ้นมา เราต้องมาดักยิงมันตรงนี้พี่น้องเนี่ย ชาวรัฐประชาชนทุกท่านเอาเพื่อนไปละ งั้นแสดงว่าคุณ เนี่ยอาจจะเอาเฮ้ย ไปแบบนั้นได้ยังไง
First blood.
แบบไร้สาเหตุ ผมจะไปลงเดือไป เราจะไม่เก็บศพนายเพราะนายมีแค่ดีเจ ห่วง หน้าด้าน ยี่ ยี่
Double kill.
อัดตัวทั้งนั้นเลย ตีอัดตัวแบบนี้ มีเวกเตอร์ด้วยแฮะ เล่นไอ้ดักดีกว่า โหลด ประเด็นคือไม่สับแน่ นี่ตอนนี้กำลังคุยอะไรกัน อ๋อไม่คุยว่ะ อ๋อไม่คุย
ดูผมที่ดูผม
ไม่เสียชื่อเลย
ยังไงเนี่ยคุยได้ยินเสียงเลย
อะไร ไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายสามสี่ผู้ชาย
ของร่องจริง
มันล้มแล้วพี่มัน
อืม
แล้วล้มแล้ว
ใจกล้าชุบกันจริง
พี่ระวังพี่ระวัง พี่ระวังพี่
ยิงกันได้ไง เอาอีกแล้ว เอ็มเอ้ย
ฮัลโหลมันอยู่นี่ฮัลโหล
ฮัลโหลมันมันมันกำลังชุบเพื่อนฮัลโหลฮัลโหล
เอาเอาลุกไม่ได้เอา ที่แบบนี้
ไม่โดนอะไรเลยครับสวย
เนี่ย มันเข้ามากันตอนไหน
First blood.
คนที่นี่
Double kill.
เราซีเรียสเราไม่ได้ลงแรงจริง
ลงไหม
เย่ชนะแล้วเย่
เปิดใหม่
โอ้สามสามศูนย์
ศูนย์ต่อสาม
รอดไหมตาเนี้ย
อย่าซีเรียสดิเราไม่ได้เราไม่ได้อย่างเนี้ย เราไม่ได้ลงแรงจริงเท่าไหร่
กับ
เมื่อกี้ซื้อปืนอะไรไปวะ
พี่ครับไม่ซื้อต่อจากเกมครับ
เรือต้องไปแบบนี้
ไม่ป่วยเล่นไปเลยครับ นี่ก็ของหนูเลยครับไม่ต้องตายด้วยครับ
ฉันดี เลยแบบนี้
ผมฟัง
ไป
ฉันดี
ทำไมให้เลี้ยงถึงหมูคนเดียวครับหาเกินไปให้เลี้ยงออกจากเกมหมด
ไม่น่า เล่นผม
ไปกัน
บาลามีบัตรบาลาหนึ่งหนึ่งบาลา มีบัตรไหม
ไม่มี
เอาตายกันนะ
ไม่มีแล้วจะมาท้าทำไมอะครับ
เอาแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกเฮ้ย
พี่คุ้มมาก
แหลกอย่าแหลกโทรศัพท์
ไอ้นั่นไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ยพี่
Triple kill.
ไม่น่ามาขัด
ผมก็มากค่ะ
เลย มีคนที่บ้าน
โอ้ถ้าเป็นแรงนี่ลดเลย เอาไม่เอาไม่
เรียกเข้ามา เอามาเอามา
เอา เอาใหม่เอาใหม่ มือก่อนแก้มือให้มันชนะก่อนเดี๋ยวค่อย ชนะก่อน
แหลกแหลก ตายละคน
กึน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 เฮ้ยมีด้านนี้ด้วย
โอ้ลืมอ่านหมดอีกแล้ว
เดินอีก
เดิมเลย ทางเดิม
ตัวยิงหัวไอ้ตัว
ไม่หมวกแล้ว
เขาพูดอะไรวะ
เราตัวยิงหัวไอ้
ไม่มีใครดูหรอกครับ ใช่ไหม
ไอ้ที่ไรช่าง
นี่ครับ เฮ้ย
โอ้ย ไปบุกเลยโอ้เพื่อนล้มไปหนึ่ง
พูดอะไรวะพี่ อ้าวบอกว่า บอกว่าจะยิงหัวครับเจอเขายิง
ใช่ เรายิงแต่คุณโน่อะ
อืม ยิงหัว
จะได้
ว่ะ
ในกา
เฮ้ยไม่ตายวะ
Double kill.
อืม
แดงแดง
ยิงหัวว่ะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดมากเลย
ใครวะใครวะ
นั่นน่ะไอ้เบอร์
ดีกว่า ท่าจะดี หาที่ไปมันดีอยู่นี้ เอ้ยมีคนอ้อมมาเรารอดักเพื่อน ระยะไกลถึงใจ มาแล้วมาแล้วหนึ่งตัวอ้าวเพื่อนยิงล้มตัว สิบหกห้าสิบสาม มีคนอ้อมมา นั่นไง ท่าจะดีเลย แต่มันอย่ารู้อย่าอย่าบอกว่ารู้ว่ากูอยู่ตรงนี้ น่าจะยิงตั้งแต่ที่แรกน่าจะตาย มันไม่ตั้งในวูบอทันนะเกือบออกไปแล้ว เกือบได้วิ่งออกไปตาย ไปเว้ย
First blood.
ตาแรกให้มันไปก่อน ตอนนี้เหลือของจริง ของจริงที่จะให้มันชนะ ทำไมล่ะ ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ไหน แล้วมันอยู่ตรงไหนของมันอ่ะ ตัวสุดท้าย อ่ะเพื่อนเข้าชาร์จฝั่งนั้นเราปาระเบิดไป ที่จะมีการเดาแล้วอาจจะเอ้ยยังไม่ยันได้เดาเลย
Triple kill.
อะไร